Raider หกเก้าศูนย์ โอเควัยรุ่นสวัสดีครับผมวันนี้ผมมาถึงกมสิบแปดนะครับผมครั้งแรกในรอบหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับผม วันนี้ก็เปิดแว้นอยู่นะครับจัดเลย ตอนนี้เขายังเปิดแว้นแบบมั่วๆกันอยู่ มั่วๆกันอยู่นะครับเพราะว่ายังเขายังไม่ได้เปิดงานเป็นทางการดีนะครับก็คือใครจะแว้นก็แว้นไป นะครับ แว้นกันรถให้พังอ่ะ เดี๋ยวต้องเช็คอาการรถตัวเองก่อนนะครับว่า ว่าวิ่งไกลๆจะโอเคไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้รถช่วงล่างก็ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันวิ่งเร็วๆแล้วมันยังมีอาการร่อนอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการอ่าเปลี่ยนโช้คหน้าให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็โหลดให้รถมันต่ำลงสักนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้รถมันสูงพอรถมันสูงนะครับเอ่อความเร็วรถมันจะไม่รับนะครับมันก็ประมาณอ่ะรถรถเด็กนั่นแหละรถพวกรถเด็กนั้นทำไมรถต้องทำต่ำนะเพราะนี้ก็คือเหตุผลนั่นแหละนะครับ โอ้โห เลี้ยวอย่างนี้ไม่ได้เด้อวัยรุ่น สี่ร้อยเมตรน่าจะเข้าประมาณร้อยเกือบร้อยหกได้นะครับเมื่อกี้ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบตีมีแน่นะน่าจะร้อยห้าสิบกว่าๆเอานะเมื่อกี้ที่แบบว่านี่ที่เมื่อกี้เลยที่ขี่เลยนะครับเพราะว่าเกียร์ห้าอยู่ประมาณห้าห้าพันห้าพันกว่ารอบก็อยู่ประมาณนี่แหละประมาณร้อยห้าสิบประมาณแถวๆนี้ครับ เกือบเกือบเจ็ดพันรอบเกียร์ห้านะครับก็น่าจะเกือบ น่าจะเกือบเกือบร้อยหกสิบจีนะครับ ขึ้นเร็วจัดสี่วาว โอ้โห สนามตรงนี้นะครับยาวประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็มันเล่นได้แค่ประมาณหกร้อยเมตรนะครับตรงนี้จะหกร้อยเมตรก็ต้องยกแล้วนะครับ นั่นรูท่อเหรอวะนั่น อือหือ เกือบเกือบเจ็ดพันรอบครับ รอหน่อยนะเพื่อนๆไอ จี พี เอส อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูแน่นะครับ ให้ต่อ เอ บี เอส ก่อนนะครับจะได้เห็นไมค์ขึ้นนะครับตอนนี้คือไมค์ศูนย์โลไปก่อน
แปดศูนย์เก้าสาม
โดนดุงยิงกันโดนดุงยิง
จริงไหม
โดนดุงยิงเลย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาต่อเว้นรอบที่สองกันเลยนะครับ รถยกล้อเลยเว้ย โอ้ยท่อหลุดเกือบไป นี่ครับเวลารถที่มันเป็นท่อสูงแบบนี้ครับมันจะหลุดกันง่ายนะครับ เสียดายท่อมากเมื่อกี้ท่อสแตนเลสไม่รู้ท่อเฮงหรือเปล่าเมื่อกี้ เห็นโลโก้เหลืองๆเมื่อกี้นะครับ feeling ท่อเดิมกับท่อสูตรนะครับคนละเรื่องกันเลยท่อสูตรก็คือรถแบบเปิดมาเปิดมาเปิดมาเลยนะครับ เมื่อกี้ลองให้อาวุธนะครับไปลองความเร็วสองร้อยเมตรดูนะครับก็ไม่ลองความเร็วสองเมตรหรอกเล่น bracket นะให้มันออกน้องมันน่าจะออกสอง สองกว่าๆนะครับสองร้อยเมตรก็เข้าแปด แปดศูนย์เก้าสาม นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะน้องมันไม่ได้จับรถบ่อยแบบผมไงถ้ามันได้จับรถบ่อยๆมันก็น่าจะ อ่ายังไง ได้จะขับเก่งกว่านี้นะครับ โอ้ไปเลยไปเลยไปเลย มันจัดมันจัดนี่แหละทางยาวมันต้องแบบนี้ครับเพื่อน โอ้ยโอ้ยไม่ขี่ย้อนกันอย่างนั้น โซนิกสามร้อย โซนิกเครื่องสามร้อย วัยรุ่นตัง Raider หกเก้าศูนย์ โอ้แรงโอ้โห โซนิกชักยาว ซี บี หรือเครื่อง ซี บี เอาหัวดูเท่าไหร่นะแปดสิบแม่ แปดสิบกว่าโอ้ โอ้ มัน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  ไปไป ไปไปผมหมดปากเลย โอ้โหไม่ทันเขาจริงๆเลย รถเขาแรงกว่า รถเขาแรงกว่าน้ำหนักน้ำหนักเยอะน้ำหนักเบากว่าแล้วก็ขับเก่งกว่าผมเสียเปรียบทุกอย่าง ยอมรับยอมรับครับ โอ้โห ไม่ทันเขาเลย ไม่ทันเลย รถเขาแรงจริงๆ โอ้ย เกียร์สองตัดยาวเลย โอ้โห โอ้โห นี่ผมสับเกียร์ไม่ยกคันเร่งเลย โอ้โห มันแรงจริงๆ Raider รถผมไม่ใช่สี่เกียร์ครับไม่ทันเข้าเกียร์ห้ายกก่อน โอ้ย ไม่ทันเขาเลย โอ้ย โอ้ยตะคริวจับเกร็งมากเกิน วันนี้เว้นโคตรหลายรอบเพราะเว้นทั้งวันแล้วรถแข่งเพิ่งแข่งรุ่นสองรุ่นเอง โอ้ย จะงัดเกียร์สองไม่งัดเกียร์ว่างเฉย อะไรวะ ลูกอะไรนี่ลูกอะไรนี่ เท่าไหร่นะ ใครใครทำใครทำเครื่องใครทำใครทำเครื่องอ่ะ เอาจริงเหรอ โอ้โห มัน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 ได้ใช้เกียร์ห้าแล้วเมื่อกี้ โอ้โห Raider เขานี่ <laughs> แรงจริงๆเลยโอ้โห
I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck.